ก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เลือกตั้งซ่อมเนาะ
ค่ะก็เริ่มแล้วนะคะกับการออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 นครศรีธรรมราช ซึ่งก็ถือว่าประชาชนที่นั่นตื่นตัวกันมากทีเดียวค่ะทยอยออกมาใช้สิทธิกันอย่างต่อเนื่องกกต.ก็คาดการเอาไว้นะคะว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิเกิน 75% นะคะ
โอ้เยอะนะคะนายอิทธิพลบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ไปตรวจความเรียบร้อยค่ะก็ไปที่หน่วยเลือกตั้งที่ 10 ภายในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ตำบลนาพรุอำเภอพระพรหมนะคะซึ่งหน่วยเลือกตั้งนี้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งกว่า600คนก็มีคนมาเข้าคูหาตั้งแต่ก่อน8 โมงเลยคุณผู้ชมประธานกกต.คาดว่าคนที่จะมาใช้สิทธิเกินแน่นอนเกิน75%ตอนนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องร้องเรียนเรื่องกระทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งนะคะแต่ว่าสิ่งที่ย้ำเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเลือกตั้งต้องมีการจัดเตรียมไว้เนี่ยก็คือการคัดกรองโควิด
ค่ะ
-19 ก็ต้องกระจายไปอาจจะไม่แออัดคนไม่เยอะแบบนี้หน่วยหนึ่งเนี่ยต้องประมาณสัก600คนอาจจะมากกว่านั้นได้นิดหน่อยนะคะนอกจากนี้ยังมีการเตรียมระบบไฟสำรองไม่ให้เกิดข้อครหาค่ะคาดว่าเรื่องของการนับคะแนนมันน่าจะไม่เกิน1 ทุ่มน่าจะโอเคเรียบร้อยแล้วก็262หน่วยเลือกตั้งนะคะ
การนับคะแนนหน้าหน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยเท่าที่ผ่านมาเท่าที่เห็นนะครับก็จะเสร็จภายในชั่วโมงเนื่องจากแต่ละหน่วยตอนนี้ก็จะมีกำหนดไว้ว่าให้รองรับผู้มาใช้สิทธิ์ประมาณไม่เกิน600คนนะครับหรือเกินนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ให้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนับคะแนนเนี่ย600ถ้ามีผู้ใช้สิทธิ์เยอะเนี่ยนะครับ600คนเนี่ยก็ไม่น่าจะนานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าหน่วย ไม่น่าจะเกินทุ่มนิดๆแล้วแต่ความจำนวนบัตรอะไรพวกนี้นะครับ
สำหรับเขตเลือกตั้งที่ 3 มีผู้สมัครจำนวน 4 คนจาก 4 พรรคการเมืองค่ะได้แก่พรรคกล้าพรรคเสรีรวมไทยพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคพลังประชารัฐโดยมีพื้นที่เลือกตั้งใน 4 อำเภอก็คือที่อำเภอพระพรหมอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอจุฬาภรณ์แล้วก็อำเภอชะอวดจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งอยู่ที่ 152,472 คนกระจายไปยังหน่วยเลือกตั้งทั้ง 262 หน่วยค่ะก็คาดว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิเกินอยู่ที่ 75% เหมือนกับการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อครั้งที่ผ่านมาจำนวนผู้มีสิทธิ 149,914 คนมาใช้สิทธิอยู่ที่ 112,492 คนก็ถือว่าคิดเป็นประมาณสัก 75.04% นะคะ
ค่ะต่อกันที่อีกเรื่องของการเลือกตั้งที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็น่าจะรวมคะแนนอย่างที่บอกก็คือไม่เกิน5 ทุ่มนะคะ
ใช่ค่ะนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งลงพื้นที่สังเกตการการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างเขต 3 จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็พบว่าทุกอย่างเนี่ยดำเนินการตามระเบียบแล้วก็ภาพรวมมีความเรียบร้อยดีค่ะยังไม่มีเรื่องร้องเรียนการทุจริตแต่ถ้าหากว่ามีการร้องเรียนเข้ามาเนี่ยนะคะทางกกต.จะพิสูจน์หลักฐานหากพบว่ามีมูลความจริงก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปส่วนกรณีที่ไฟดับที่อำเภอจุฬาภรณ์เมื่อวานนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
ค่ะสำหรับทุกครั้งที่มีการจัดการเลือกตั้งเนี่ยคุณผู้ชมกกต.บอกว่าเรื่องของระบบไฟฟ้า หลังจากปิดการลงคะแนนเนี่ยต้องดูให้พร้อมเพราะว่าถ้าเกิดนับคะแนนตอนไหนไปแล้วเกิดไฟฟ้าดับอะไรแบบนี้อาจจะมีผลนะคะคนที่กำลังติดตามชมการนับคะแนนอยู่แบบนี้ก็จะเริ่มนับคะแนนที่หน้าหน่วยเลือกตั้งประมาณสัก1ชั่วโมงคงจะนับเสร็จค่ะพอนับเสร็จเดี๋ยวนำไปรวมที่ศูนย์ใช้เวลาอีกระยะหนึ่งเพราะว่ามันมีหน่วยเลือกตั้งประมาณ262หน่วยไม่เกิน 4-5 ทุ่มก็น่าจะทราบแล้วล่ะเรื่องของคะแนนอย่างไม่เป็นทางการคนที่มาใช้สิทธิเนี่ยไม่ต้องกังวลถึงเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะคะ
นะคะเพราะว่าแต่ละหน่วยเลือกตั้งมีมาตรการป้องกันกันอย่างเข้มงวดนะคะก็หวังว่าประชาชนจะออกมาใช้สิทธิกันจำนวนมากนะคะ
ค่ะ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสุดสัปดาห์แรกหลังจากที่เปิด